หลังจากที่เราขึ้นไปชมวิวบนมุมสูงมานะคะ วิว Palm Beach มาค่ะ ก็มาเจอเดินลงมาเจอรถไอติม สัญญาก็เลยบอกแม่ว่าแม่อยากกินไอติมจังเลย ก็เลยพานางมาต่อคิวค่ะ รอซื้อไอติมเนาะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ไปถามนางเลยค่ะว่านางอยากจะกินรสอะไรไอติมรสอะไรดีค่ะ
เด็กอะไรรอกินไอติมเหรอลูก
Strawberry ice cream.
กินไอสตรอเบอรี่ไอศครีม อากาศร้อนค่ะ คนมาต่อคิวกินไอติม สัญญา สัญญา you want ice cream?
Yes.
Strawberry. That's strawberry. The strawberry.
A strawberry for you สัญญา Be careful.
And that is vanilla.
อ่ะอ่ะอ่ะ
There you go, my good man. Thank you. What are you having?
อ่ะ
Hi guys! Today we are eating ice cream.
กินทั้งจมูกด้วยเหรอ
Yes.
<laughs> Happy with the ice cream girl?
Yeah. It's my favorite. It's strawberry.
แม่ไม่กินแม่หน้าเป็นลูกบอลแล้ว อ้วนมาก
ระหว่างรอซอนย่ากินไอติมให้หมดนะคะ เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆ Palm Beach ฝั่งซ้ายค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศ มีเรือ มีเอ่อเฟอร์รี่อะค่ะ เนี่ยค่ะ เรือโดยสารสำหรับคนที่นั่งนั่งเรือชมวิวอย่างเงี้ย แล้วก็สัญจรไปมาเนาะ ก็จะมีท่าเทียบเรือ แล้วก็เราก็เดินทางต่อกันเลยค่ะ ตลอดตามแนวชายฝั่งนี่ก็เป็นร้านอาหารทั้งนั้นเลยนะคะ คนเยอะค่ะ วันอาทิตย์ ตอนนี้เราตกลงกันกับพ่อซอนย่าว่าจะไม่จ่ายที่จอดรถเพิ่มเราจะย้ายไปที่อื่นค่ะ อยู่ใกล้ๆ Palm Beach เนี่ยค่ะ มีชายหาดสองขนาบสองข้างทางนะคะ ชายหาดเยอะมากค่ะ แล้วก็แต่ละชายหาดคนก็จะเยอะที่จอดรถก็ต้องจ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดสองข้างทางนี้ใช่ไหมคะ เห็นรถเยอะๆอย่างนี้ ต้องจ่ายค่าที่จอดรถนะคะ จ่ายเป็นชั่วโมงรายชั่วโมงอะเนาะ เราก็เลยย้ายค่ะ เนี่ยค่ะ หาดแรกก็คือ Narrabeen Beach Narrabeen Park ค่ะ ที่เดียวกันนี่แหละ ไม่ไกลจาก Palm Beach นะคะ คนก็เยอะเหมือนกันที่นี่ส่วนมากเขาจะมากันเป็นครอบครัวค่ะ เดี๋ยวให้พ่อซอนย่าหาที่จอดรถก่อนค่ะ แล้วก็จะเดินลงไปสำรวจกัน พอดีว่าซอนย่าหลับพอดีเนาะ เดี๋ยวจะเดินสำรวจ Narrabeen Park ก่อนนะคะว่าเหมาะที่เราจะจ่ายค่าจอดรถแล้วก็ปลุกซอนย่าให้นางเล่นน้ำที่หาดนี้ไหมเนาะ เนี่ยค่ะ เดินมาเราก็จะเจอแบบมีคนจูงหมาออกมาเดินได้นะคะ แสดงว่าชายหาดนี้เขาให้หมามาเล่นได้เนาะ แล้วก็จะเป็นตกปลาได้ แล้วก็มีเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับน้ำขังอยู่นะคะ ไม่ใช่ทะเลเนาะ เนี่ยส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่น้ำขังอยู่ ก็จะแยกจากทะเล ทะเลก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แวะก่อนค่ะ แวะ แวะเก็บทุกหาด
สรุปแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจค่ะ
ตอนนี้เราไปต่อดีกว่าค่ะ Narrabeen Beach เนี่ย
Este banquinho va a pasar
ตอนนี้เราไปต่อแล้วนะคะ เรา bye bye นาราบีน
Hundred meters, at the roundabout, continue straight to stay on Ocean Street.
Narrabeen Park เนี่ยค่ะ มันไม่น่าเล่นเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยจะไปต่อค่ะ ไปต่ออีกหาดหนึ่ง
But you said you don't like because stand the water.
น้ำมันดูนิ่งๆไง ก็เลยจะไปต่ออีกหาดหนึ่งดีกว่า
In four Stay on Ocean Street. In four hundred meters, at the roundabout, continue straight to stay on Ocean Street.
ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วค่ะ หาที่จอดรถกันค่ะ
Turn left onto Robertson Street, then you will arrive at your destination.
คารา ลอยบีช ค่ะ พ่อสัญญาตัดสินใจว่าเอาหาดนี้แหละ เพราะว่าชายหาดยาวนะคะ มีทั้งฝั่ง North แล้วก็ South แล้วก็คนไม่พลุกพล่านค่ะ นางก็เลยเลือกที่นี่เนาะ
Maybe here be strong the, the, the
แต่ว่า เนี่ยค่ะ ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณเล่นน้ำตรงนี้ก็ swim at your own risk แล้วก็คือรับความเสี่ยงเอาเองอะค่ะ เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ในการดูแลเนาะ แบบกู้ภัยอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ชายหาดก็จะประมาณนี้ค่ะ คนไม่เยอะไม่พลุกพล่าน เพราะว่า
Let's
ชายหาดยาวนะคะ
let's go here
ฝั่งนู้นก็คือฝั่งเหนือค่ะ
and check out.
แล้วก็คลื่นแรงนิดนึง แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งใต้เนาะ เราอยู่โซนกลางๆ
What's the name of this beach ปะ
Collaroy Beach.
Collaroy Beach เรามาถึง Collaroy Beach แล้วนะคะ
Maybe fishing beach. Fishing beach. And fishing.
ไม่ไกลจาก Palm Beach ที่เรามาค่ะ
Not in Palm Beach. Not
Small Beach
Oh.
Palm Beach เราไม่อยากเสียค่าที่จอดรถเพิ่มเราก็เลยเปลี่ยนชายหาด <laughs> แต่สรุปคือแถวแถวนี้ต้องจ่ายค่าจอดรถทั้งหมดแต่ว่าหาดนี้นะคะ โคลารอย
Yeah, Collaroy Beach.
โคลารอยบีชเนี่ยนะคะ มันจอดที่ข้างทางได้โดยไม่ต้องเสีย โดยไม่ต้องเสียค่าจอดรถ ค่าจอดรถสองชั่วโมงยี่สิบดอลค่ะ ก็เลย เออ ถ้าเราอยู่ต่ออีกสองชั่วโมง เราเอาเงินยี่สิบดอลมาไว้ดินเนอร์กันดีกว่า นี่แหละสาเหตุย้ายค่ะ ย้ายชายหาด ชายหาดเยอะมากค่ะ รอบๆเนี้ย
I found some
ถ้าเรามาเที่ยวจริงๆอยู่สัก
seashell. I found
เดือนหนึ่ง ถึงจะเที่ยว รอบ
seashell, Mom.
ทุกหาด
Seashell. Seashell. I found it. I found it.
ตอนนี้สัญญาได้ของเล่นใหม่
I found it. I found it.
อะไร เปลือกหอยเหรอ ลูก
I found it.
เออ นางได้เปลือกหอย
Baba, I found some sheep. Wow, thank you, Baba. Thank you.
โหมดอะไรตอนนี้โหมดนั่งเฝ้าลูกค่ะ
Found it. I found it. I found it.
โหมดนั่งเฝ้าลูก พ่อกับแม่นั่งเฝ้าลูก ไม่มีอะไรทำแล้วค่ะ นั่งเฝ้าลูกทีนี้
Oh.
จะเป็นทรายเม็ดใหญ่สีแดงๆนะคะ ไม่สีขาวละเอียดเนาะ มันไม่ได้ใช่ไม่ไม่ใช่แบบว่าทรายสีขาวละเอียดนะคะ ทรายที่นี่จะเป็นทรายสีแดงๆ ทรายสีแดงๆ เม็ดสีแดง ออกแดงๆ ส้มๆ ไม่ใช่แดงหรอก ออกส้มๆ นั่งเฝ้าลูกก็ง่วงค่ะ ง่วงนอนแล้วค่ะตอนนี้ หาวนอนแล้ว หาอะไรได้อะลูก
Mom.
โว้
But this one damaged already. You don't cry, no, that one not green.
ตอนนี้มีอาชีพเก็บหอย เก็บเปลือกหอย <laughs> โอ้โห Did you see? Did you see? อ่า Oh, the big one. The big one, that one.
Yes.
นอนเล่นทรายแล้วป๊าป๊า
This. What's this doing here?
ลาแล้วค่ะคลิปนี้ ปิดคลิปไปด้วยภาพบรรยากาศของชายหาดตอนเย็นค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us it's best. Liquid blue and white, crashing through the night. Liquid blue, liquid blue, liquid blue.